สวัสดีครับ ผม seemecode วันนี้เราจะลองมาทำโจทย์ leetcode นะครับ ข้อที่ 392 Is Subsequence โจทย์เนี่ยจะให้ตัวstring เรามา 2 ตัวเนาะ ตัวหนึ่งชื่อว่า s ตัวหนึ่งชื่อว่า t นะครับ แล้วก็ถามว่า s เนี่ยเป็น subsequence ของ t หรือเปล่าคำว่า subsequence หมายความว่าอะไร subsequence หมายความว่าเจ้าตัว t เนี่ยมันต้องอย่างแรกเลยต้อง contains นะครับตัว character ที่ s มีทั้งหมด ไม่ว่า s มีอะไรก็ตาม t เนี่ยต้อง contain ในขณะเดียวกันนอกจากจะ contain แล้วเนี่ยมันต้อง order ถูกต้องด้วย order ในการเรียงกันต้องถูกต้อง เช่นอันนี้เนาะ s เป็นตัวแรกเป็น a ถูกไหมเราก็มี a อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวที่ 2 ของ s เป็น b เราก็จะมี b อยู่ตรงนี้ ถ้าสังเกตดีๆ b เนี่ยมัน come after a เห็นไหม b มัน come after a ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกัน b มันมาทีหลัง a แล้วก็ตัวต่อไปเป็น c เนาะ ก็ c ก็จะมาอยู่ตรงนี้ตัวหลังสุดเนาะ มันไม่ได้ต่อเนื่องกันในลักษณะที่ว่าติดกันนะ แต่ว่ามัน order มันถูกต้อง สมมติว่าผมมีเป็น CBA แทนอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นว่าไม่ใช่ละ เพราะ order มันเรียงผิด อ่ะลองดูอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้นะเป็น A X C อย่างเงี้ย X มันไม่มีอยู่ใน tree เพราะฉะนั้นคำตอบมันก็เป็น false ก็ข้อนี้นะฮะก็ไม่ยากมากนะเป็นข้อระดับ easy นะครับ ก็โอเค ถ้าเราลองคิดเราอาจจะ เอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราลองใช้ loop ได้ไหมแล้วเราก็ loop ไปสักสองรอบมี loop ที่ t ตัวหนึ่ง loop ที่ s ตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะมี solution ที่น่าจะเร็วกว่านั้น ก็คือเป็นO of n worst case ก็คงเป็น O of t นะ O of n ที่ n เป็น length ของ t ก็อันนี้เนาะผมก็ลองเขียนเจ้าตัว sample string นะครับ สมมุติเป็นตัวที่เขาให้มานะ ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว string s เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว string t นะครับ ที่เราต้องเช็คว่า s เป็น subsequence ของ t หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะสร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็น pointers 2 ตัว ตัวแรกเราก็จะชี้อยู่ที่ตัวแรกของ s อีกตัวหนึ่งเราก็จะชี้อยู่ที่ตัวแรกของ t วิธีการทำผมก็จะเช็คว่าโอเค ตอนนี้ pointer มันชี้อยู่ที่บริเวณเนี้ยแล้วก็ตัว character เนี่ยตัวอักษรเนี่ยมันตัวเดียวกันหรือเปล่า สมมติว่าทั้งคู่เป็นตัวเดียวกัน สิ่งที่ผมจะทำก็คือโอเค ถ้าเป็นตัวเดียวกัน งั้นเราก็ไปเช็คตัวถัดไป แล้วเราก็ไปเช็คตัวถัดไป โอเค ทั้งคู่เป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า B กับ H ทั้งคู่ยังไม่ใช่ตัวเดียวกัน แต่ว่าแน่นอนเราพยายามจะเช็คว่า S เป็น subsequence ของ T หรือเปล่า ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเช็คที่ T ผมก็จะเลื่อน เจ้าตัว pointer ที่ t มาที่ตรงนี้ เราก็เช็คต่ออ๋อทั้งคู่เป็นตัวเดียวกันแล้วเปล่า ตอนนี้ทั้งคู่เป็นตัวเดียวกันแล้ว เราก็จะเลื่อนทั้งคู่ถูกไหมฮะ เลื่อน b เลื่อนจาก b ไปที่ c แล้วก็เลื่อนจาก b มาที่ g ตรงนี้ โอเค ทั้งคู่เป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า ทั้งคู่ยังไม่ใช่ตัวเดียวกันเนาะ มันเป็น C กับ G ผมก็จะเลื่อน pointer มาที่ตัวถัดไป โอเค ทั้งคู่เป็นตัวเดียวกันไหม C กับ D ทั้งคู่ก็ยังไม่ใช่ตัวเดียวกันเนาะ เราก็จะเลื่อนตัว T อย่างเดียว ตอนนี้ทั้งคู่เป็นตัวเดียวกันแล้ว ถูกไหมฮะ C กับ C เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราก็เลื่อนอีกนะครับ เลื่อน pointer มันก็จะหลุดออกไปเนาะ At the end เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าโอเค เจ้าตัว pointer ตัวนี้ pointer ของ s ตัวนี้ ถ้าเกิดว่า value ของมันหรือเรียกว่า index ที่มัน point อยู่เนี่ย มันมากกว่า length ของเจ้าตัว s เนี่ย นั่นแปลว่ามันมากกว่าหรือเท่ากับ length ของเจ้าตัว s เนี่ย นั่นแปลว่าเราเจอนะครับนั่นแปลว่าเราเจอครบถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถตอบคำตอบได้ด้วยการเช็คว่าเจ้าตัว pointer เนี่ยชี้อยู่ที่ไหน หลังจากที่ loop มันวนสำเร็จถูกไหมฮะ ก็อย่างแรกเลยผมก็ได้เช็คก่อนว่าเจ้า t เนี่ยเป็น null ไหม หรือว่าเจ้า s ตัวเนี้ยเป็น null ไหม ถ้าตัวใดตัวหนึ่งเป็น null เราก็จะ return false ไปเลย โอเค อย่างที่สองที่เราเช็คคือว่าถ้าเจ้า s ตัวนี้มันเป็น empty ถ้า s เป็น empty s คือตัวที่เราจะเช็คว่ามันเป็น subsequence ของ t หรือเปล่า ถ้า s empty เราก็จะ return true ออกไป เพราะว่าเนื่องจากว่าตามนิยามเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราผม point ให้ดู ก็คือมันเป็น none ได้ก็คือเป็น double quote ได้นะครับ ก็เราก็จะ consider ได้ว่าโอเค มันเป็น subsequence เหมือนกันเนาะโอเค ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเจ้า t เป็น empty แทนนะครับ ถ้า t เป็น empty แทน ถ้าอย่างนี้ลงมาที่บรรทัดที่5นี่แปลว่าเราเจอว่า s ไม่ empty แล้ว แต่ว่า t ดันเป็น empty ถูกไหมฮะ นั่นแปลว่ามันก็ไม่มี character อะไรเลยของ s ที่อยู่ใน t เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็สามารถ return false ออกไปได้เลย โอเค สิ่งที่ผมทำต่อไปก็คือผมก็จะทำการสร้าง index ก่อนเนาะ s เท่ากับ index s index เท่ากับ 0 แล้วก็ t index ก็จะเท่ากับ 0 เหมือนกัน แล้วเราก็จะทำการวน loop เช็คไปเรื่อยๆเนาะ เราก็จะเช็คจนกว่าว่าถ้า s ตัวนี้น้อยกว่า s length และ t index นี้น้อยกว่า t dot length เราก็จะวน loop ไปเรื่อยๆ ถ้ามันยัง satisfy condition นี้อยู่เนาะ โอเค เราก็จะทำการดึงเจ้าตัว character มันขึ้นมาก่อนเนาะ ก็เป็น s character ก็จะเท่ากับ s dot char at s index แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น t character เนาะก็จะเป็น t character เท่ากับ t dot char at แล้วก็เปลี่ยน index ให้เป็น t index โอเค ถ้าทั้งคู่เท่ากันนะครับ ก็เป็น sc เท่ากับ tc ก็ s character เท่ากับ t character สิ่งที่เราจะทำก็คือเราก็ทำการเพิ่ม index ทั้งคู่ แต่ถ้าเกิดมันไม่เท่ากัน เราจะเลื่อนแค่ index ของ t ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็ in short นะผมก็จะเขียนประมาณนี้ ถ้ามันเท่ากันก็จะเลื่อน ถ้ามันไม่เท่ากัน ถ้ามันเท่ากันเราจะเลื่อนทั้งสองตัวนะ ถ้ามันไม่เท่ากันเราจะเลื่อนแค่ตัวนี้ตัวเดียว ก็ประมาณนี้ โอเค จากนั้นเราก็จะ return ว่าถ้าเจ้า s index อะหลังจากที่ loop มันครบจบแล้วถูกไหมถ้า s index ตัวนี้มันมากกว่าหรือเท่ากับนะs length นั่นก็แปลว่ามันเป็น subsequence ถูกไหมฮะ เพราะว่ามันไปถึงตัวสุดท้าย โอเค ลองรันดูนะครับ ก็ผ่านแล้วลอง submit ดู โอเคครับผม ก็ประมาณนี้วิธีการทำนะครับ
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดใครมีตรงไหนสงสัยหรือติดอะไรหรือว่ามี solution ที่ดีกว่าก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เนาะใต้คลิปนะครับ วันนี้ก็เท่านี้แหละครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ